แต่ว่ามันอาจจะไม่เป๊ะ
เออยังไม่เป๊ะเดี๋ยว
อาจจะแบบ
พร้อมนะกระดานหนึ่งกระดานนี้ก็หมดเวลาแล้ว หาองค์ธรรม อาสวะอาสวะสาสวะโอคะโอคะโอคะนิยะโยคะโยคะโยคะนิยะ โยคะโยคะโยคะนิยะหกนิเทศองค์ธรรมเดียวกัน คืออะไร หกนิเทศองค์ธรรมเดียวกันคือ
อาสวะอาสวะองค์ธรรมสาม
โล โลทิ โม ที่ไหนไหน ที่ในอกุศลจิตสิบสอง อาสวะสัมยุตตะโอคะสัมยุตตะโยคะสัมยุตตะองค์ธรรมได้แก่ประกอบกับอาสวะประกอบกับโอคะประกอบกับโยคะองค์ธรรมเดียวกันคือ ประกอบเฉยๆต้องเป็นจิตกเจองค์ธรรม
อกุศลจิตสิบสอง
องค์ธรรมเป็น
สิบสองเจตสิกยี่สิบ
สิบสองเจเท่าไหร่นะ
ยี่สิบเจ็ด
เจ็ดเว้น
โม
โมใน
โมเจ
โท
ที่ในโทสะสองโมสอง
สอง โมหะเจสิกที่ในโทสะจิตสองโมหะจิตสองสัญญชนะสัมยุตตะประกอบอย่างเดียว ประกอบกับสัญญาโจทย์มาไงเนี่ย
อกุสิบ
องค์ธรรมก็คือ
อกุศล
อกุศลจิตสองเจสิกเท่าไหร่นะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเว้น
เว้นโมหะเจตสิก
โม ในอะไร
ที่ในอุทธัจจะ
ในอุทธัจจะสัมยุตตจิต
หนึ่ง
หนึ่ง อาสวะสัมยุตตะโนอาสวะโอคะสัมยุตตะโนโอคะโยคะสัมยุตตะโนโยคะ สามนิเทศเราทำเดียวกันนะ ประกอบกับอาสวะก็คือ อกุศลจิตสิบสองเจสิกเท่าไหร่นะเต็มเต็ม เต็มยี่สิบเจ็ดโนอาสวะโนโอคะโนโยคะเอาอะไรออก
สาม
เหลือเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสี่
เท่าไหร่
ยี่สิบสี่
เจสิกเหลือยี่สิบสี่เว้นโล ทิโม สัญโยชนะสัญโยชนะสัญโยชนิยะสองนิเทศเรื่องทำเดียวกัน องค์ธรรมคือ องค์ธรรมคือ องค์ธรรมคืออะไร สัญโยชน์องค์แปดที่ใน
อกุสิบสอง
ที่ในอสุรจิตสิบสอง นิวรณะนิวรณะนิวรณิยะนิวรณะนิวรณะสัมยุตตะสามนิเทศองค์ธรรมเดียวกัน คือ
นิวรณะธรรมแปด นิวรณ์ธรรมแปด
นะ องค์ธรรมคืออะไรนะ
นิวรณ์ธรรมแปด
นิวรณ์ธรรมแปด ที่ในไหน
สิบสอง
องค์ธรรมคือนิวรณ์ องค์ธรรมแปดที่ใน อกุศลจิตสิบสอง สัญโยชนะสัมยุตตะโนสัญโยชนะ องค์ธรรมคือ ประกอบกับสัญญาณ
สัญโย
คืออะไรประกอบกับสัญญาณ
อกุศลจิตสิบสองสิบสอง
อกุสิบสอง
เจตสิก
โน
สิบเก้า
โน
สิบเก้าสิบเก้าลบแปด
โนออกแปด เป็น
เออยี่สิบเจ็ดลบ
เอาออกแปดเหลือ
แปดได้สิบเก้า
สิบเก้า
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 เอสิบเก้าเว้นสัญญาณองค์
แปด
แปด นิวรณสัมยุตตะโนนิวรณะองค์ธรรมเดียวกันเนาะ เป็นอกุศลจิตสิบสองเจตสิกสิบเก้าเว้นนิวรณ
สิบเก้า นิวรณะ
นิวรณ์
องค์ธรรม
องค์ธรรม
แปด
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 กิเลสะกิเลสสังกิเลสิกะกิเลสสังกิริธะ กิเลสกิเลสสัมปยุตตะกะสิ่งที่เรานำเดียวกัน
กิเลส
คือ
ธรรมสิบ
กิเลส สิบ
กิเลส
กิเลส
องค์ธรรม สิบที่ใน
อกุศลสอง
ในอกุศลจิตสิบสอง จะวิบกับอะไร จะวิบกับอะไร
วิ
จะวิบกับอะไร
กับกุศล
นามวิบกับนามที่เหลือนามวิบกับรูปวิบกับนิพพานนามที่เหลือคืออะไร จิตที่เหลือคืออะไร
กุศล กุศลจิต กุศลวิบากกิริยา
อกุศล ตอนนี้มาอกุศลทั้งปึ้งเลย
วิบ
อกุศลทั้งปึ้งเลย
วิบกับกุศล กิริวิบากกิริยา
วิบกับชาติวิปยุตชาติที่เหลืออีกสามก็คือ
กุศล วิบาก
กุศล
วิบาก
วิบาก
กิริยาจิตอุบาท
กิริยา
จิตอุบาท
จิตบาท
รูป
นามวิปนามที่เหลือครบนามวิปกับ
รูป
รูปนามวิปกับ
นิพพาน กระดานอันเดียว
นิพพาน
บอกกระดานเขียนอันเดียว
นัยแปด นัยแปดถามประกอบขันธธาตุได้เท่าไหร่
นัตถิ
นัตถิ นัยสิบสี่เอามานับสงเคราะห์กุศลวิบากกิริยาจิตตุบาทรูปนิพพาน เอามานับสงเคราะห์ได้นิพพานเป็น
อสังขตะสังขโตสเปตวา
ขันธ์
ขันธ์ห้า
จิตเกรูปครบ
ขันธ์ห้า
อายตนะ
สิบสอง
รูปมาโอสิบทำหนึ่งจิตมาเป็นมนายตนะ
สิบสอง
สิบสอง ธาตุ
สิบแปด
รูปมาโอสิบทำหนึ่งวิบากมาก็วิเจ็ดครบ
สิบแปด
สิบแปด นับสงเคราะห์ไม่ได้ก็นับเกนับเก
นาเก
จบหนึ่งกระดาษ
เขียนตั้งเยอะ
ว่า สองสี่หกแปดสิบสิบสอง สิบสี่ สิบหกสิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสี่ ประมาณยี่สิบสี่บท ช้าวิสัชนาเนาะพอดีเวลา สบาลีในในคู่มืออาจารย์มีบาลีไหม ตอนนี้อาสเวหิธัมเมหิตอนนี้มีเติม อาสเวหิเจวะสาสเวหิจะธัมเมหิ
เจ วะสาสเวหิจะธัมเมหิ
อ่าไปถึงนี่เลยเนาะ สัญโยชนะสัมยุตเตหิธัมเมหิเป็นนัยแปด ตรงนี้เป็นนัยสิบสี่เฉพาะสังตรงนี้จะเป็นนัยสิบสี่เฉพาะอสัง
หน้า
ปุจฉา
เลขที่ร้อย
ชา
ในคู่มือดูเนาะภาษาบาลีในคู่มือหน้าเท่าไหร่อะ
หกสิบเก้าหมายเลขหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไป
ปุจฉาเลยปุจฉา
อาสเวหิธัมเมหิ
อาสเวหิเจวะสาสเวหิจะธัมเมหิ โอเคหิธัมเมหิ โอเคหิเจวะโอคะนิเยหิจะธัมเมหิ โยเคหิธัมเมหิ โยคะเคหิเจวะโยคะนิเยหิทัพธัมเมหิ อาสวะสัมปยุตเตหิธัมเมหิ โอคะสัมปยุตเตหิธัมเมหิ โยคะสัมปยุตเตหิธัมเมหิ สัญโยชนะสัมปยุตเตหิธัมเมหิ เยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา อาสวะธรรมอาสวะอาสาสวะธรรมโอคะธรรมโอคะโอคะนิยธรรมโยคะธรรมโยคะโยคะนิยธรรม อาสวะสัมปยุตตธรรมโอคะสัมปยุตตธรรมโยคะสัมปยุตตธรรม สัญโยชนะสัมปยุตตธรรมเหล่านี้ ไม่ประกอบกับกุศลวิบากกิริยาจิตตุบาทรูปนิพพานกุศลวิบากกิริยาจิตตุบาทรูปนิพพานเหล่านี้ ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไร วิสัชนา นัตถิไม่มี
อาสวะสัมปยุตเตหิเจวะโนจะอาสเวหิธัมเมหิไปจนถึงนิวรเนหิเจวะ นิวรณสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ จะอยู่หลังโนถ้าไม่มีโนจะจะอยู่ท้าย ฉา
อุสา
อาสวะสัมปยุตเตหิเจวะโนจะอาสเวหิธัมเมหิ
โอเคสัมปยุตเตหิเจวะโนยะโอเคหิธัมเมหิ โยคะสัมปยุตเตหิเจวะโนจะโยคะเยหิธัมเมหิ สัญโยชเนหิธัมเมหิ สัญโยชเนหิเจวะสัญโยชนิยะ นิเยหิจะธัมเมหิ นิวรเนหิธัมเมหิ นิวรณะ เนหิเจวะนิวรณเนหิจะธัมเมหิ นิวรเนหิเจวะนิวรณะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ เยธัมมาวิปยุตตา เตธัมมากติหิขันเทหิ กติหายตเนหิ กติหิธาตุหิสังคหิตา อาสวะสัมปยุตตะโนอาสวะธรรม โยคะสัมปยุตตะโนโอคะธรรม โยคะสัมปยุตตะโนโยคะธรรม สัญโยชนะธรรม สัญโยชนะสัญโยชนิยธรรม นิวรณธรรมนิวรณะนิวรณิยธรรม นิวรณะนิวรณะสัมปยุตตธรรมเหล่านี้ ไม่ประกอบกับกุศลวิบากกิริยาจิตตุบาทรูปนิพพาน กุศลวิบากกิริยาจิตตุบาทรูปนิพพานเหล่านี้ นับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมาอสังคตังขันธโตทเปทวา ปัญจหิขันเทหิทวาทัสหายตเนหิ อัฏฐารสหิธาตุหิสังคหิตา กุศลวิบากกิริยาจิตตุบาทรูปนิพพานเหล่านี้ ยก ยกเว้นนิพพานที่นับสงเคราะห์โดยความเป็นขันธ์เสียแล้วนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ห้าอายตนะสิบสองธาตุสิบแปด อุจฉา สัญโยชนะสัมปยุตเจหิ
วะโนจะสัญ
โนจะสัญโยชเนหิธัมเมหิ นีวรณะสัมปยุตเตหิเจวะโนจะนีวรเนหิธัมเมหิ กิเลเสหิธัมเมหิ กิเลเสหิเจวะสัมกิเลสิเกหิจะธัมเมหิ กิเลเสหิเจวะสังกิริเถหิทัจจะธัมเมหิ กิเลเสหิเจวะกิเลสสัมปยุตเตหิธัม เมหิ เยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิ กติหายตเนหิ กติหิธาตุหิอสังคหิตา สัญโยชนะสัมปยุตตโนสัญโยชนะธรรม นีวรณะสัมปยุตตะโนนีวรณะธรรม กิเลสธรรม กิเลสสังกิเลสิกธรรมกิเลสสังกิริธธรรม กิเลสวิกิเลสสัมปยุตตธรรมเหล่านี้ ไม่ประกอบกับกุศลวิบากกิริยาจิตตุบาทรูปนิพพาน กุศลวิบากกิริยาจิตตุบาทรูปนิพพานเหล่านี้ นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร
วิสัชนาเตธัมมานะเกหิจิขันเทหินะเกหิจิ
อายตเนหิ
นะกาหิจิ
ธาตุหิอสังคหิตา กุศลวิบากกิริยาจิตตุบาทรูปนิพพานเหล่านี้ นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุอย่างใดอย่างหนึ่งไม่มี